สวัสดีครับทุกคนนะครับ วันนี้ก็พามา หาดจอมเทียนนะครับ มาดูการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงของหาดจอมเทียนนะครับ ก่อนอื่นต้องบอกว่าต้นต้นหาดเนาะก็จะพื้นที่ฟุตบาทนะครับ ก็แล้วเสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะเขาก็จะปู เป็นลายสวยงามเลยนะครับสำหรับพื้นที่ฟุตบาทของหาดจอมเทียนนะครับ นี้เราอยู่ตรง ตรงต้นหาดนะครับ แยก ระหว่าง หาดดงตาลกับ หาดจอมเทียนนะ
然后เสร็จแล้ว你กลับมาแล้วก็我ไป哪里都
หาดจอมเทียนกับหาดพัทยาต่างกันนะคะ เพราะว่าหาดจอมเทียนถ้าเพื่อนๆมองเห็นชายหาดเนาะ อ่ะเดี๋ยวให้ดูใกล้ๆชายหาด เนี่ยครับมันก็จะเป็นหาดที่ไม่ห่างจากทะเลมากนัก ถ้าใครที่ชอบนั่งเตียงผ้าใบเนาะแล้วก็เล่นน้ำทะเล หาดจอมเทียนจะตอบโจทย์นะครับ เพราะว่า จะอยู่ใกล้ ใกล้คลื่นทะเลมากที่สุดเนาะแต่ถ้าไปนั่งหาด Pattaya นะครับ ทุกคนก็จะเห็นว่าต้องเดินลงไปทะเลค่อนข้างไกล เพราะว่าทางเมืองพัทยาเขาถมหาดนะครับ ค่อนข้างจะกว้างเนาะมันก็เลยทำให้ระยะหาดนะห่าง ห่างจากเตียงผ้าใบค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะครับ แต่ตัวนั้นไม่ใช่ประเด็นหลักเนาะที่เราจะมาวันนี้ ในวันนี้เรามาเพื่อจะดูการ ปรับปรุงเปลี่ยนแปลง ฟุตบาทตรงชายหาดของจอมเทียนนะครับ ต้นต้นหาดตัวนี้เขาก็ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะก็มีทางลาดทางชันมีบันได ทางลาดทางชันมีมีบันไดนะครับ เราออกเสียงไม่ค่อยถูกนะ เพราะว่าติดอีสานสักนิดหนึ่งออกชอช้างจะยากมากเลย <laughs> อ่ะตัวนี้ก็จะเป็น ทางลาดนะครับสำหรับผู้พิการเนาะที่จะ เอารถเข็นลงไปตรงชายหาดนะครับ กับพื้นที่ตอนเย็นๆของหาดจอมเทียนนะครับ ตอนนี้เป็นต้นต้นหาดนะก็ยังไม่เสร็จสมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะเพราะว่าตรงช่องตรงนี้เขาก็ยังไม่ได้ปิดเห็นไหมตรงอีกเนี้ยยังไม่เรียบร้อยแต่เนี้ยเนี่ยขอบขอบมันก็ยังมีที่ยังไม่ได้ปูกระเบื้องทั้งหมดเนาะแต่ก็เกือบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ละสำหรับต้นต้นหาดในการปู พื้น ฟุตบาทนะก็ถือว่าค่อนข้างจะเรียบร้อยแล้วก็สวยงามเลยนะครับ นี่ก็เป็น ต้นตาลที่เป็นแถวเป็นแนวตอนนี้ต้องบอกว่าต้นตาลเขาปลูกใหม่นะครับปลูกใหม่ก่อนที่จะทำ ฟุตบาท ไม่นานนะ ถ้าบอกว่าไม่นานก็ไม่ใช่เนาะมันก็เป็นปีหลายปีละ ปีสองปีนี่แหละก็คือเขาก็ปลูกต้นตาลให้เป็นแนวอย่างเงี้ยพอมันขึ้นมาระดับที่ ที่สวยงามก็ จะเห็นว่าก็สวยเหมือนกันเนาะ นี่ครับก็เป็นบรรยากาศตอนเย็นๆของหาดจอมเทียนนะครับ หาดจอมเทียนกับหาดพัทยานะครับก็จะมีความแตกต่างกันเนาะวันนี้ได้เห็นบรรยากาศของหาดจอมเทียนบ้างนะครับเพราะว่าส่วนใหญ่เราก็จะ มีแต่หาดพัทยานะเราลงให้ดู ก็เหลือการปรับปรุงอีกไม่มากเท่าไหร่นะครับสำหรับหาดจอมเทียน คือทางเมืองเขา ยังไม่ได้ถมลงทะเลลึกนะครับแต่เขาถมหาดระหว่างฟุตบาท ระหว่างฟุตบาทกับ กับทะเลมันก็เลยทำให้สูงนะครับเห็นไหม เป็นชายหาดที่ค่อนข้างชันนะเพื่อนๆสูงชันเนาะเพราะว่าแต่ก่อนตรงฟุตบาทอะทรายมันจะจะทรายมันจะไม่ถึงฟุตบาทนะมันจะต้องทำบันไดทางลงมามาเป็นขั้นอีกอันนึงเพื่อที่จะให้มัน slope กับ กับกับตรงหาดนะ slope มากกว่านี้แต่ตอนนี้ก็คือทรายตรงนี้เขาเป็น ทรายอย่างเงี้ยเขาเป็นทรายถมนะเพื่อนๆถมแล้วเขาถมขึ้นไปเห็นไหมถึงฟุตบาทเลย ถึงฟุตบาททั้งนั้นอ่ะมันก็จะชันมากเพื่อนๆดูนะชันมาก แต่ความชันของมันก็จะทำให้ ไม่ห่างจาก ทะเล เหมือนที่หาดพัทยานะเพราะหาดพัทยาเขาจะเป็นการถมชาย ที่มันยื่นไปเรื่อยๆเรื่อยๆมันก็เลยทำให้ slope แล้วก็ ค่อนข้างจะเสมอเนาะมันก็จะห่างจาก ห่างจากฟุตบาทมากนะครับ ช่วงนี้ฝนตกทุกวันนะครับน้ำทะเลก็ค่อนข้างจะไม่ใสนะ เอาความเป็นจริงเลยเห็นไหมน้ำทะเลไม่ค่อยใสนะครับ แต่ถ้าเป็นปลายปลายหาดเขาก็จะถม ทรายยื่น ยื่นออกไปไกลเนาะมันก็จะทำให้เป็นพื้นที่สำหรับจัดกิจกรรมจัดคอนเสิร์ตได้นะครับแต่ต้นต้นหาดก็อย่างที่เพื่อนๆเห็นว่ามันค่อนข้างจะชันเนาะค่อนข้างจะสูงเลยระหว่างทรายถมกับกับทะเลนะเนี่ยค่อนข้างจะชันเลยแหละ เพราะอนาคตเขาก็จะถมลงทะเลเหมือนกับตรงพัทยานะครับ นี่นะครับเพื่อนๆที่เห็นอยู่ก็คือเป็นรถเป็นรถแมคโครเนาะที่เขากำลังเกลี่ยทรายนะครับ เนี่ยเกลี่ยทรายให้มัน ให้มัน slope ที่สุดแล้วกันเนาะ นี่เป็นทรายที่ถมนะครับเป็นทรายที่เอามาถม เนี่ยครับก็จะเห็นว่ารถแมคโครเขาเกลี่ยเกลี่ยลงไปให้มัน ให้มัน slope เนาะแต่ก็คือต้องเอาทรายเขาถมทรายจนถึงฟุตบาทนะตรงนี้ฟุตบาทยังห่างๆอยู่ ฟุตบาทยังยังยังห่างๆก็ต้อง ถมลงไปอีก แต่ตรงนี้ทรายจะสูงมาก ทรายสูงมาก สูงจนจนชันเลยอ่ะ โอ้สูงเป็นภูเขาเลยเพื่อนๆดูดิ ถ้าดูของจริงนะมันจะชันมากๆนะเพื่อนๆแต่ตัวนี้ก็คือถ้าดูผ่านกล้องมันจะไม่ค่อยเห็นความชันเท่าไหร่นะ นี่เป็นแอ่งสระอโนดาตไปเลยอ่ะ <laughs> อืม สูงสูงจริงๆครับเพื่อนๆ <laughs> ทรายมันสูงมากนะถม ครับนี่ก็เป็นบรรยากาศของหาดจอมเทียนนะครับ ที่เราพามาดูที่จริงหาดจอมเทียนเราตรงต้นต้นหาดเราก็ นานมากเลยนะที่เราไม่ได้มาเก็บภาพบรรยากาศ รวมแม้กระทั่งตรงที่เขาก่อสร้างอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะทำให้ลำบากในการถ่ายแต่เราเห็นว่าเออเขาทำฟุตบาทเสร็จเรียบร้อยแล้วก็เลยพาเพื่อนๆมาเดินดูว่าเป็นยังไงบ้าง นะครับ ตัวนี้ก็วางฟุตบาทได้สวยงามจริงๆนะ ยอมรับว่าสวยเสมอ แต่หาดยังสูงอยู่เลยเนาะ แบบนี้ก็พามาดูฟุตบาทของหาดจอมเทียนนะครับ ก็คือเสร็จเรียบร้อย แต่ยังไม่ถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนาะก็ประมาณ เก้าสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์แล้วแหละที่ ทำเสร็จนะครับ ก็การปูเรียบสวยงามนะ แล้วก็ บรรยากาศของหาดจอมจอมเทียนในวันนี้นะครับ ที่เราเก็บมาให้ดูในคลิปนี้เนาะ คลิปนี้ก็ฝากเอาไว้นะครับ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ แล้วเจอกันในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop, as we shout from the top, we're gonna, we're gonna be two hearts running wild. Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed. The glass so loud as the hours Past, we're gonna do it all again. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna, we're gonna be, we're gonna, we're gonna be two hearts running wild. The moonlight, the summer sky, it was the best we ever had. And we'll stay young forever. We'll never have regrets. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna, we're gonna be two hearts running wild. We're gonna, we're gonna be, we're gonna, we're gonna be two hearts running wild.